ลิศหาดใหญ่รักลิศนะ พี่ลีเมื่อวานทะเลสวยมาก
ไปแหวกกันแหวก
ครับ
ให้น้องๆก่อนเออให้น้องๆให้น้องๆก่อน เอาแบบนี้เนาะ ครบยังพี่เมย์เข้ามาดิคะอย่าอย่าเข้ามาสิ
น้ำที่งาน
ขึ้นรถ ขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถแล้ว ครบยัง ครบแล้วครบแล้ว
ครับเชิญครับ
พี่ฤทธิ์ พี่เมย์ขึ้นรถเร็ว
หมดยังครับ
ฤทธิ์อย่าบายบาย
โอเคครับเดี๋ยวเจอที่ร้าน